สวัสดีค่ะ วันนี้กองสวัสดิการสังคมได้รับมอบจากรองศาสตราจารย์วิรศักดิ์ฮัดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ให้นำรถวีลแชร์ไปมอบให้กับผู้ป่วยหมู่ที่ สิบห้า นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกเบื้องต้นในชีวิตประจำวันนะคะ ไปกันค่ะ
ขอขอบคุณนายก องค์การส่วนตำบลคลองสามนะคะ ท่านวีรศักดิ์ฮัดดา ที่ได้มอบรถวีลแชร์นี้มาให้กับแม่วันเพ็ญศรีสมเชื้อ ขอให้นายกฮัดดามีความเจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเจริญเจริญอย่าให้มันใดๆมามาก้ำกายนะเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ประชาชนท่านใดสนใจจะรับเรื่องกายอุปกรณ์เตียงรถเข็นวีลแชร์หรือว่าสามขานะคะ สามารถประสานไปที่กองสวัสดิการสังคมได้นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เก้า เก้า สาม ค่ะ หรือท่านสามารถประสานไปที่สมาชิกสภาในหมู่ของท่านได้นะคะ ทางกองสวัสดิการสังคมยินดีรับบริการค่ะ